สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับ Centaur 250 Max นะครับ จัดทรง Tracker นะครับผมสวยๆเลยนะครับ ดูทรงหล่อมากนะครับคันนี้ จัดทรงมาให้แล้วนะครับ ท่อนะครับเป็นท่อเดิมผ่านะครับ เสียงลั่นๆ เป็นยางกึ่งวิบากนะฮะ ดอกยังหนาๆอยู่เลย โช้คเดิมนะครับผม ตัดท้ายมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมบังโคลนสั้นนะครับ ชุดสีสวยนะครับ สีเดิม รอยขีดข่วนมีตามการใช้งานนะครับ โดยรวมยังเงาๆอยู่เลย จับใส่แฮนด์บาร์นะครับผม ขับขี่ง่ายนะครับ ขี่สบายมาก ตะแกรงไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวแต่ง เครื่องยนต์ดีนะครับผมแน่นๆ พร้อมใช้เลย ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ คันนี้เลขไมล์ 6,000 กว่าโลนะครับผม เสียงอย่างโหดนะครับ ลั่นๆเลย ตุบตับตุบตับเลยนะครับ มีคลัตช์น้ำมันด้วยนะครับผมคันนี้ โดยรวมสวยมาก สะอาดนะครับ ขออนุญาตดับก่อนนะครับผมเสียงลั่นนะฮะ คันนี้นะครับเปิดขายอยู่ 30,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ